ยายแบมฟื้นแล้วพี่น้องเดินทาง จากขอนแก่นมา กรุงเทพเนาะได้ประมาณครึ่งทางแล้วจะถึงโคราชแล้ว ยายแบมได้รับข้อความหรือหน้าเฟซบุ๊กยายแบมเดินไปใสก็มีเหตุการณ์ดราม่าเนาะในงานเมื่อคืนวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยายแบมกะอยู่ในเหตุการณ์แต่ใดๆแล้วน่ะบางทีอ่ะคนเมาเนาะไม่ได้เข้าข้าง ฟังก่อนเด้อพี่น้องคือคนเมายายแบมก็เคยเมายายแบมก็เคยปากลวงปากหยังไปสิ่งที่เราพูดไม่ใช่ว่าเราไม่ผิดเออบางคนก็ว่ามันแรงไปหรือนู่นนี่นั่นนะเออตามที่คลิปมันออกมาก็คือน้องเจนนี่เนาะน้องเจนนี่ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปดึงไมค์มาพูดนั่นแหละอาจจะเป็นคำพูดที่รุนแรงเนาะมีคำหยาบคายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่กำลังพูดอยู่ก็คว้าไมค์มาแล้วก็พูดไม่ดีเนาะประมาณว่าสิ่งที่พูดทำไมไม่ลืมแต่ อ่าทำไมบอกว่าอ้างว่าเมาสินะแต่ใดๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขไม่ได้แต่ก็น้อมรับและรับจบไปแล้วก็ขอโทษคนไทย ขอโทษแล้วก็สำนึกผิดมันก็บ่มันก็บ่มีอย่างไรเฮาก็ได้ไปเห็นหยังไผให้ให้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายเนาะแต่ถ้าเรามันเป็นคำพูดเราก็แค่ขอโทษแค่นั้นเองและยายแบมก็อยากจะรับจบแทนน้องเนาะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็อาจจะแบบว่าเออหลายคนก็เมายายแบมเขาเคยเมาเมื่อคืนก่อนไปเมาอยู่หน้าร้านมานิดจนว่าอ่าห้องเพลงเป็นหมาเกกิเลียอยู่หน้าร้านมานิดก็เมาพี่น้องค่ะค่ะอ่าคนเมามันอาจจะขาดสติไปนิดนึงก็ขอโทษแล้วก็ ขอโทษแทนน้องด้วยหรือว่ามันขอโทษแทนกันไม่ได้เดี๋ยวน้องตื่นขึ้นมาก็อาจจะแบบเห็นดราม่าหลายๆอย่าง ก็ให้อภัยกันพี่น้องเอ้ยคนไทยน้ำกันอ่าถ้าอยากบอกว่าอ่าไม่ควรแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเอาเจ้าแบ่งก่อนได้หรอยายแบมเอาใดๆแล้วก็เอ่อ ก็ ขอโทษอืมขอโทษแล้วก็น้องอาจจะเมาเนาะขอโทษแทนน้องมันก็ ก็ทำได้แค่นี้แล้วก็ปรับปรุงตนเองไม่อาจจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะน้องก็ จังหวะแหละทุกคนค่ะทุกคนเคยกินเคยอย่างซี่มันก็จะสนุกสนุกคืนเคงคนในงานไม่ได้คิดอะไรแต่คนที่ฟังอยู่ข้างนอกงานมันก็จะอาจดูไม่ดีแต่คนในงานก็เป็นเหมือนเพื่อนกันสนิทกันหรือว่าเคยกินด้วยกันเล่นด้วยกันน่ะนะมันก็ไม่มีอะไรแต่คนข้างนอกก็พูดกันไปเองนะ แต่ใดๆแล้วนั่นแหละขอขอโทษแทนน้องนะคะทุกคนยายแบมกำลังเดินทางไปกรุงเทพแล้วก็ นครปฐมนะจ๊ะไปส่งสาวสมหญิงสมหญิงก็มาด้วยกันนะจ๊ะ ทุกคนเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะคลิปในงานมีอีกเยอะเลย <laughs> ฝากติดตามยายแบมด้วยนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามา คอมเมนต์อาจจะแบมไม่ได้ตอบไม่ได้ยิงเด้อพี่น้องขอเวลากลับไปถึงบ้านแล้วอาจจะไล่ตอบคอมเมนต์นะคะ